สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับวิโสแห่ง NocNoc Channel นะครับวันนี้ทุกคนเราได้เครื่องดูดฝุ่นที่สามารถดูดน้ำดูดของเหลวและที่โหดกว่านั้นคือดูดได้แม้กระทั่งของหวานอย่างเต้าส่วนนะครับแต่หลายคนนะครับยังข้องใจว่าแค่เต้าส่วนเองเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่า Hoover ONEPWR Jet จะดูดอะไรได้บ้างนะครับ Round one Fight รอบแรกนะครับจะเป็นรอบของ น้ำอัดลมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย น้ำอัดลมเนี่ยยังนิ่งดูเชิงอยู่นะครับทุกท่าน ไหนดูซิ Hoover Jet จะทำยังไงทำยังไงใส่เข้าไปแล้วครับใส่เข้าไปแล้วครับ Hoover Jet ใส่เข้าไปแล้วครับผม ใส่เข้าไปแล้วดูดแล้วครับดูดแล้วครับทุกคนดูดแล้วครับดูดแล้วโอ้โหค่อยๆดูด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 โอ้โหทุกคนฟืดเดียวหายฟืดเดียวหายฟืดเดียวหายโอ้โหร้ายมากครับร้ายมากร้ายมากร้ายกาจจริงๆไหนมาดูผลงานกันนะครับว่ายังมีคราบเหนียวอยู่หรือเปล่า อืม ปรากฏว่าไม่มีคราบเหนียวเลยนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสรุปว่ารอบที่หนึ่งผู้ชนะก็คือ Hoover ONEPWR Jet พี่เจษสิทธิ์ Hoover ผู้นี้นี่เอง รอบที่สอง Hoover ONEPWR Jet ปะทะซอสมะเขือเทศ พื้นเซรามิกสะอาดแล้วคิดว่าแน่อย่างนั้นเหรอเจอนี่หน่อยเป็นไง ลาดลงไปแล้วครับท่านผู้ชมเอาให้สาแก่ใจต่อไปนะครับก็ถึงเวลาของ Hoover ONEPWR Jet Hoover ONEPWR Jet ลุย ไปเลย Hoover สะอาดเรียบไม่เหลือครับท่านผู้ชมสรุปว่ารอบที่สองนี้นะครับผู้ชนะก็คือ Hoover ONEPWR Jet พี่เจษสิทธิ์ Hoover อีกเช่นเคยรอบที่สาม Hoover ONEPWR Jet ปะทะข้าวผัดกระเพรา เอาเลยแล้วกันอืม อืม เฮ้ยพี่ผมว่ามันติดแน่เลยอะ ชัดเจนว่ามันติดแน่เลยข้าวเป็นก้อนเลย เราที่ไฟ จริงๆรอบนี้เป็นรอบที่ไม่มั่นใจที่สุดแล้ว กดพ่นน้ำก่อน เฮ้ยมันหายจริงเฮ้ยมันหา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 ย เฮ้ยทุกคนมันหายจริง เฮ้ยมันดูดหมดแล้ว ไอ้เหลือหมูเหลือชิ้นหมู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 เข้าไปชิ้นหมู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  เอ้ยดูดได้จริงๆเรามาลองเช็คผลงานกันดูนะครับอันนี้จะเป็นคราบน้ำนะครับที่ยังมีอยู่ คือโดยรวมไม่รู้สึกว่ามันแล้วทุกคนไม่รู้สึกว่ามันแล้ว ชัยชนะก็เป็นของ Hoover ONEPWR Jet ตัวนี้นี่เองนะครับ หลังจากที่ผ่านด่านทดสอบทั้งสามนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ซอสมะเขือเทศหรือว่าอาหารจานเดียวอย่างข้าวผัดกระเพราเนี่ย Hoover ONEPWR Jet นะครับก็สามารถจัดการได้เรียบแค่หยิบ Hoover Jet ขึ้นมาแล้วเปิดเครื่องแล้วก็ดูดแค่นี้เองครับทุกคนสะดวกมากๆแถมยังไม่ต้องเสียบปลั๊กอีกนะครับเรียกว่าคืออีกขั้นของเครื่องดูดฝุ่นที่แท้จริงและหากคุณสนใจ Hoover ONEPWR Jet รุ่นนี้แล้วก็เข้ามาที่ NocNoc.com นะครับตลาดออนไลน์ที่รวบรวมวัสดุและของแต่งบ้านไว้มากที่สุดพร้อมโปรโมชั่นที่คุ้มแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับและก็อย่าลืมนะครับ shortcutทางลัดทุกเรื่องบ้านคุ้มครบคลิก NocNoc.com นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ